หากนับการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกของแพทองธารชินวัตรอย่างเป็นทางการ มีขึ้นตั้งแต่วันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อ 12 กันยายน ปี 2567 โดยกำลังจะครบ 100 วัน และจะมีการแถลงผลงานในช่วงเดือนธันวาคมนี้ โดยนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแพทองธารที่ประกาศต่อสภาจำนวน 10 ข้อ ก็มีเรื่องสำคัญมากมาย ตั้งแต่การปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบ ส่งเสริมผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะ SME ลดราคาพลังงานและสาธารณูปโภค หรือการเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ และให้ความสำคัญกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับแรก สำหรับนโยบายรัฐบาลแพทองธารที่เกิดขึ้นในช่วง 100 วันแรก ปฏิเสธไม่ได้ว่าได้อานิสงส์จากช่วงเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด จนมาถึงการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการแจกเงินตามข้อห่วงใยที่มาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่แค่นั้น แต่การประชุมครม.นัดแรกของแพทองธารก็มีมติแจกเงินสด 10,000 บาทให้กลุ่มเปราะบางกว่า 14.5 ล้านคนทันที จากนั้นในเฟส 2 บอร์ดนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่งไฟเขียวแจกเงิน 10,000 บาทให้กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปไม่เกิน 4 ล้านราย วางกำหนดไม่เกินเทศกาลตรุษจีนปีหน้า นอกจากนี้รัฐบาลยังเห็นชอบหลักการมาตรการแก้หนี้ครัวเรือนให้กลุ่มที่เป็นหนี้เสียไม่เกิน 1 ปี วงเงินรวมกว่า 1.2 ถึง 1.3 ล้านล้านบาท โดยจะพักจ่ายดอกเบี้ย 3 ปี ขณะเดียวกันยังดึงดูดบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Alphabet และ Google ที่ประกาศความร่วมมือด้านการลงทุน Data Center ในไทยอย่างเป็นทางการ มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นผลพวงจากการเจรจามาตั้งแต่สมัยเศรษฐาเช่นกัน ส่วนนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ซึ่งต่อยอดมาจาก 30 บาทรักษาทุกโรค รัฐบาลแพทองธารได้ขยายครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพเป็นจังหวัดที่ 46 และตั้งเป้าหมายพื้นที่ต่อเนื่องทั่วประเทศไทยภายในปี 2567 ด้านโครงการแอวเหนือคนละครึ่ง ก็เป็นมาตรการเฉพาะหน้าที่ประกาศออกมาเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในภาคเหนือภายหลังประสบอุทกภัยอย่างหนัก นอกจากนี้ยังมีปฏิบัติการจับกุมกวาดล้างขบวนการหลอกลวงประชาชนผ่านรูปแบบขายตรงหรือแชร์ลูกโซ่ที่เป็นประเด็นทางสังคมให้ความสนใจในเวลานี้ ขณะเดียวกันยังมีการเดินสายเวทีนานาชาติอาทิการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนที่สปป.ลาว โดยเวทีนี้แพทองธารพยายามแสดงบทบาทผู้นำเพื่อเรียกร้องสันติภาพ โดยเฉพาะประเด็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ พร้อมแนะนำให้อาเซียนต้องไม่เลือกข้างมหาอำนาจและโชว์บทบาทแก้ปัญหาในเมียนมา แต่ทั้งหมดหลายฝ่ายก็มองว่าผลงานที่เด่นชัดในช่วงต้นของรัฐบาลแพทองธารก็มาจากโครงการแจกเงินหมื่นในเฟสแรก ถึงแม้เค้าโครงจะไม่เหมือนที่พรรคเพื่อไทยเคยประกาศไว้ช่วงหาเสียง อย่างไรก็ตาม ยังมีหลายนโยบายที่ต้องติดตามว่ารัฐบาลจะมีแผนออกมาอย่างไร ตั้งแต่การแก้ปัญหาความจน ปัญหาความเหลื่อมล้ำ การเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ 400-700 บาท เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาท รวมถึงปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจ สังคม โดยเฉพาะประเด็นการเมืองที่เป็นปัญหามาอย่างยาวนาน แต่ขณะนี้ภายใต้แรงกดดันที่ส่งไปถึงแพทองธารในฐานะทายาทตระกูลชินวัตรก็กำลังมีเดิมพันว่าจะเดินสายตามรอยทักษิณได้แค่ไหน เมื่อผลงานของรัฐบาลชุดนี้จะเป็นต้นทุนให้กับพรรคเพื่อไทยต่อการเลือกตั้งใหญ่ที่ต้องสู้กับพรรคประชาชนในปี 2570 อย่างแน่นอน